มาเล่าให้กับท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ปกครองที่ติดตามคลิปวิดีโออยู่นะคะ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวที่เล่าให้ฟังสนุกสนุกนะคะ เป็นเรื่องของความทรงจำนะคะทางกิจกรรมการเรียน ก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งนะคะ ลงมาหา ลงมาหาอะไรทำหาอะไรทำมากกว่านะคะ เนื่องจากว่าอะไรก็ไม่ทราบ แต่ก็พอพอเขาลงมาหาอะไรทำในห้วงเวลานั้นก็ทำให้ผ่านไปนานพอสมควรนะคะ ผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วโมง คุณครูประจำห้องเรียนในชั้นเรียนนั้นนะคะ ซึ่งเด็กเรียนอยู่ตึกชั้นสามนะคะ คุณครูก็บอกเอ๊ะทำไมคนนี้ลงไปนานจังเลยหาไม่เจอไปไหนล่ะ พอไปหาที่ห้องเรียนก็ไม่เจอเนื่องจากเขาไปเรียนห้องพิเศษนะคะ ไปหาที่ห้องเรียนไม่เจอทำยังไงก็เดินตามหาแจ้งพนักงานตามหา แจ้งเจ้าหน้าที่ตามหาก็หาไม่เจอเอ๊ะไปไหน สงสัยแล้วเด็กไปไหนอ้าวพอสงสัยแล้วเด็กไปไหนก็ปรากฏว่าอ่ะไปลองจะต้องตามหาทุกพื้นที่ละ ก็เลยไปตามหาในพื้นที่หนึ่งก็คือไปหาที่ห้องน้ำปรากฏว่ามีห้องน้ำห้องหนึ่งปิดประตูไว้อยู่แล้วก็ไม่มีเสียงตอบรับ นานพอสมควรใครอยู่ห้องนั้นคะใครอยู่ห้องนั้นคะสักพักหนึ่งเสียงตอบมาหนูเองค่ะอ้าวหนูไปอยู่ในห้องน้ำทำไมลูก teacher ตามหาหนูมาตั้งนานเขาก็บอกว่า teacher คะมีบางสิ่งบางอย่าง บอกให้หนูน่ะมาติดอยู่ในห้องน้ำอืมหนูมาอยู่ในห้องน้ำตั้งนานแล้วค่ะ เพราะมีบางสิ่งบางอย่างไม่ให้หนูขึ้นไป ก็ร้องไห้ร้องหนูมันหนูน่ะไม่ได้ตั้งใจจะมาอยู่ในห้องน้ำเลยนะคะ หนูอยากขึ้นห้องเรียนแต่มีบางสิ่งบางอย่างบอกหนูว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่า อย่าบอกเรื่องนี้กับคุณพ่อคุณแม่หนูนะคะ เชื่อก็เก็บความลับเรื่องนี้ไว้นานค่ะ นานพอสมควรเลยนะคะ และวันนี้ก็มาเฉลยความลับกันว่าเขาไปอยู่ในห้องน้ำทำไม